สวัสดีนะครับทุกท่าน Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับรายการดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับคำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นการพยากรณ์แบบโดยรวมมหาภาคเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตของท่านต่อไปนะครับตามหลักธรรมะและตามหลักธรรมชาติอิ่มและเอียงตามหลักความสมดุลของจักรวาลนะครับโชคชะตาฟ้าลิขิตชีวิตของคนเราเนี่ยจะประกอบด้วย3ปัจจัยนะครับเทียงตีหนังฟ้าดินและคนนะครับฟ้าคือโอกาสโชคชะตาสิ่งที่ดีบุญนำพาวาสนาส่ง นะครับดินคือชัยภูมิสถานที่ที่เราอยู่อาศัยหรือสถานที่ประกอบธุรกิจของคุณนะครับว่าคุณมีทำเลที่อยู่อาศัยเนี่ยถูกโฉลกกับดวงชะตาของท่านไหมนะครับคนก็คือมนุษย์เราเนี่ยแหละคือการกระทำการลงมือลงแรงกายใจสติปัญญาตามความรู้ความสามารถและประสบการณ์ทั้งแรงกายแรงใจทำให้เต็มที่ด้วยความตั้งใจและศรัทธาด้วยดีคุณจะประสบความสำเร็จนะครับในชะตาชีวิตคนเราเนี่ยถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดแล้วคุณจะต้องได้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับถ้าคุณทำด้วยความตั้งใจและศรัทธาด้วยใจจริง นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะครับก่อนรับชมและฟังคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube กดกระดิ่งนะครับท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาพยากรณ์ดีๆส่งฟรีตรงถึงท่านทันทีอย่าง Delivery เลยนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีอิทธิพลของดวงดาวซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีดาวพระพุธพระอาทิตย์แล้วก็พระศุกร์ดาวพุธนี้จะเสิร์ช2ครั้งนะครับในเดือนพฤษภาคมพุธเนี่ยจะเสิร์ชในวันที่7พฤษภาคม 2567 เวลา 19:41 น.พุธเสริฐเข้าสู่ราศีเมษนะครับต่อมาด้วยดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับเป็นอุจจาภิมุขในวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 เวลา 19:54 น.นะครับอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในดวงชะตาต่อมาก็คือดาวพระศุกร์เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งก็เป็นเกษตรในวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 14:24 น.เข้าสู่ราศีพฤษภ นะครับต่อมาก็คือดาวพุธนะย้ายจังหวะที่ 2 เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับในวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 เวลา 13:14 น.นะครับแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญซึ่งอยู่ในราศีเมษและราศีพิจิกนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพราะฉะนั้นการโคจรของดวงดาวเนี่ยนะครับที่น่าสนใจอย่างมากๆเลยก็คือจะมีดาวพุธ นะครับแต่จะเป็นช่วงกลางเดือนไปแล้วนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์เพราะว่าดาวจะเดินเร็วมากนะครับช่วงจังหวะนี้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วทำวันนี้ได้พรุ่งนี้ทำวันนี้ได้เงินพรุ่งนี้สมหวังนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับดวงชะตาประจำในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับในเรื่องของถ้าดาวโคจรเนี่ยดาวประจำตัวของชาวราศีตุลเนี่ย นะครับถ้าดูเดือนนี้เนี่ยแหม มันน่าตื่นเต้นนะ ของชาวลัคนาราศีตุล นะครับคุณต้องระมัดระวังและ save ตัวเองนะดวงชะตาของคุณเนี่ยตั้งแต่ช่วงวันที่1เนี่ยนะครับให้ระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพอาจมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจอยู่บ้าง นะครับในดวงชะตาแต่พอหลังจากวันที่2ไปแล้วคุณจะ happy มีความสุข นู่นนี่นั่น นะครับวันที่5เป็นต้นไป 5-6 ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานการเงินดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรไปจนถึงวันที่8พฤษภา พอวันที่9พฤษภาคมโดยประมาณเนี่ยดวงชะตาคุณจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม นะครับแล้วก็วันที่10พฤษภาเป็นต้นไปไปจนถึงวันที่13พฤษภาคม ช่วงนี้จะมีความสุขมีโอกาสได้กินของอร่อยๆนู่นนี่นั่น นะครับวันที่13นะดวงชะตาของคุณเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ดีๆนะครับคิดตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะราบรื่น วันที่16พฤษภาจนถึงวันที่18พฤษภาคมดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับขยันแล้วรวยประสบความสำเร็จ นะแล้วก็วันที่ 19 พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมช่วงนี้คนราศีตุลคุณจะต้องเก็บอารมณ์ความรู้สึกให้ดีนะครับไม่มีใครรับรู้ถึงความรู้สึกของคุณว่าชอบหรือชังต้องเก็บไว้นะจะเป็นผลดีแล้วพอวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 นะครับดวงชะตาในช่วงนี้คุณจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่น นู่นนี่นั่นมีปัญหาด้านความรักมีรายจ่าย นะครับแต่พอ 24 ถึงวันที่ 27 ดวงชะตาคุณก็จะดีขึ้น นะครับวันที่ 28 นะก็ต้องเก็บอารมณ์ให้ดีแล้วก็วันที่ 29 ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับคุณก็จะมีโอกาสที่ดีๆในเรื่องของการทำงานนะครับขอให้ขยันให้เต็มที่และคุณมีโอกาสที่จะมั่นคงในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล นะครับแต่นี่มันเป็นเพียงแค่ดาวดวงเดียว นะครับยังมีเรื่องที่น่าตื่นเต้น <laughs> ของชาวราศีตุลอันนี้ต้องบอกตรงๆนะบางทีก็คิดว่าเกาหัวกิ๊ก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 นะแหมในช่วงความอุปสรรคเข้าตาจนอับจนในดวงชะตาคุณต้องระวังนิดนึง save ตัวเองนะครับอย่าไปไหนคนเดียวอย่าไปที่จุดอับ นะ อันนี้มาพูดถึงดาวพระพุธก่อน ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับดาวพุธ นะจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับช่วงเวลา 1:41 น.พุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ภพปัตตนิก่อน นะครับถือว่าเป็นนระอุดมเกณฑ์ดวงชะตาคุณในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไร นะครับชาวราศีตุลถือว่าการตกลงเจรจาสัญญาจะเกิดขึ้นเพราะเครดิตความน่าเชื่อถือของเจ้าชะตานั่นเองนะครับ ส่งผลให้ดวงชะตาคุณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับสุภะวิ่งเข้าหาในดวงชะตาก็จะมีความสำเร็จและในเรื่องของวินาศปัตตนิ นะครับความเสียหายก็จะส่งผลต่อคู่ครองคู่สัญญาอะไรของคุณนู่นนี่นั่นต้องระวังนะแต่ถ้าคนโสดคุณมีโอกาสได้พบรักอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับหรือความเสียหายเป็นบ่อกเกิดให้คุณได้รู้จักคู่ครองนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป นะครับในดวงชะตาของคุณ นะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ชาวลัคนาราศีตุลถือว่าดาวอาทิตย์นี้จะย้ายราศี เป็นอุจจาภิมุขในวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 นะครับ 1:54 น.ในดวงชะตา นะอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพมรณะ นะครับถือว่าเจ้าชะตาไม่ค่อยที่จะมีโชคลาภนักหรือโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่โชคลาภจะหมดเปลืองไปกับทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับช่วงนี้เสี่ยงโชคก็ต้องพอประมาณก็พอของชาวราศีตุล นะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยนี่แหละหัวใจที่สำคัญของชาวลัคนาราศีตุล นะครับที่อาจารย์เขียนรูปปก ดูชาวราศีตุลเนี่ยต้อง จะแหมจะยังไงดี นะมุมอับจุดอับเข้าตาจนไม่รู้จะ <laughs> เหมือนหนังละครน่ะ ดาวประจำตัวคุณเนี่ยนะครับเสิร์ช21 พฤษภาคม 2567 เวลา 14:24 น.นะครับศุกร์นี้โคจรเข้าสู่ภพมรณะเป็นเกษตรดาวศุกร์เป็นดาวเจริญมรณะ นะครับมรณะเป็นเกษตรบ่งบอกถึงบุคคลคนนั้นอายุยืน ในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้ค่อยมีปัญหาอะไรมากมาย นะครับอันนี้ตัดไปความรักลึกลับซับซ้อนดวงชะตาความรักจะมีอุปสรรคปัญหา นะครับอาจจะเป็นวัยทองเพราะฉะนั้นให้ระวังควบคุมในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของคุณนิดนึง นะครับแต่สิ่งที่สำคัญศุกร์เป็นดาวประจำตัวตนุมรณะถึงจุดอับมีอุปสรรคครับเข้ามรณะ คุณเคยดูละครไหมเอ้าตายแล้วพลาดท่าเสียทีแล้ว <laughs> อยู่2 ต่อ 2นะแล้วเดินมาที่จุดอับโอ้ตายแล้วอันนี้อยู่นี่อันนี้แหละต้องระวังตกกระไดพลอยโจรนะครับซวยเลยเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับเหมือนเข้า ขับรถเนี่ยมา กัดฝนตกเข้าไปในกระท่อม2 คน เรียบร้อยเลย <laughs> อันนี้คุณต้องระวังตัวเองนิดนึงนะ ต้องเซฟตัวเองเข้าไว้ นะครับอย่าไปไหนคนเดียวอย่าไปจุดอับ ถือว่าสำคัญมากของชาวราศีตุล นะครับคุณต้องดูแลตัวเองนะแล้วก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณและดวงคุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลตนุมรณะเดินทางไกลไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับในเรื่องของเดินทางมันก็เดินทางได้หรอกนะแต่คุณต้องระวังตัวเองอย่าไปที่เสี่ยงๆอย่าไปที่อาโคจรนะครับอย่าไปจุดอับ อย่าไปทางตันเท่านั้นอ่ะ อันนี้จะเป็นห่วงของชาวราศีตุลนะครับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะชาวลัคนาราศีตุลต้องมีสติและต้องมีสตังไว้ด้วยนะครับอะไรที่มันเสี่ยงๆนู่นนี่นั่นล่อแหลมนะครับอย่าไปอย่าทำดีที่สุดนะในดวงชะตาประคับประคองในช่วงนี้ชาวราศีตุลสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนู่นนี่นั่นนะครับให้มันผ่านพ้นหลัง14มิถุนาไปแล้วดวงชะตาคุณจะเจิดจรัสมีความสุขมีความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา นะครับจำคำพูดของอาจารย์ไว้นะ <laughs> ราศีตุลโอ้โหถึงจุดอับมีอุปสรรคนะเข้าตาจนเนี่ยต้องระวังอันนี้มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธ นะดาวพุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 เวลา 13:14 น.ดวงชะตาของคุณเนี่ยพุธนี้เข้าสู่ภพ มรณะนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาจะไม่ค่อยที่จะมีชื่อเสียงหรือเครดิตนะครับ ไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ครับคือในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงเรื่องเครดิต นะครับเอกสารสัญญาต้องดูให้ดีระวังการตกหล่นเสียหายนะครับวินาศมรณะความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเจ้าชะตาสักเท่าไหร่ของชาวราศีตุลนะครับดวงชะตาคุณต้องระวังเอกสารให้ดีอย่างที่บอกตกหล่นเสียหายรอบคอบระวังคำพูดหน่อยนะครับของชาวราศีตุลนะแต่ก็แบบว่าโอ้โห พุธมาเจอศุกร์มรณะพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจมสมสารเป็นมรณะโอ้โหตายแล้วทีนี้ ถ้าคุณไม่มีศีลไม่มีธรรมตายแล้วปล่อยไปตามอารมณ์และความรู้สึกโอ้โห มรณะ <laughs> ดูแลตัวเองนะคือบางทีในเรื่องของ กิเลสตัณหาบางทีมันอาจจะครอบงำจิตใจคุณต้องใจเย็นๆนะชาวราศีตุลนะ อย่าคิดง่ายๆคุณจะต้องยึดหลักเนี่ยศีล5ข้อเอาแค่5ข้อพอสำคัญไม่ต้องอะไรมากมายนะครับนู่นนี่นั่นไปเป็นสิ่งที่จะเตือนใจคุณ นะครับคุณไม่เห็นเหรอที่จะร้องเพลงบ่อยๆอ่ะคุณจะต้องมีสิ่งที่เตือนใจคุณไม่ให้หลงไปตามอารมณ์กิเลสตัณหากามราคะนู่นนี่นั่นอาจารย์ร้องเพลงดอกไม้ดอกไม้แลกมารูปสาบคามหอมยวนใจกินจะลุงฟุ้งไก่หอมอวนอบผืนดินกลิ่นหอมปานใดย่อมยั่วใจพร้อมภูมิรินวนเวียนวกวินน่ายินดีชมชิมลิ้มเล็มจนอีเบมหน้าเปรมปีชิมลองของดีพอเสื่อมสีแม่งนี้เลย <laughs> สิ้นรสสิ้นลมสิ้นอารมณ์จมใจเฉย <laughs> อันนี้คือสิ่งที่เตือนใจคุณมันแล้วแต่ละบางคนจะมีคติเตือนใจคำสอนธรรมแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างเช่นอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์พูดบ่อยๆในคลิป อดเสน่หาชีวาไม่วางวายแต่อดตายเนี่ยของจริงนะครับตามกิเลสตัณหาราคะมาเป็นแค่เพียงช่วงครั้งชั่วคราวเหมือนลมพัดผ่านเหมือนกินข้าว เคล็ดลับในการแก้เรื่องศีลข้อ3คือการกินครับ การกินคุณจะต้องกินในสิ่งที่คุณชอบมากที่สุด อาหารอะไรก็แล้วแต่คุณกินไปเลยกินเยอะๆกินโอ้โหให้อิ่มคุณเชื่อเถอะพออิ่มหนังท้องตึงหนังตาหย่อนมันจะไม่มีอารมณ์ไปทำอะไรแล้วมันอิ่มแล้ว นอนอย่างเดียวครับไม่สนใจอะไรแล้วน้ำหนักขึ้นนะฮอร์โมนเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนตามสภาพ ทุกวันนี้อาจารย์ยังนั่งพุงปริ้นอยู่เลยโอ้ย big back ครับ นะเพราะฉะนั้นก็ชาวราศีตุลก็ดูแลตัวเองนะครับนู่นนี่นั่นนะในเรื่องของการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายเป็นเรื่องปกติครับคุณก็มีโอกาสได้เงินเข้ามาเร็วแล้วก็มีรายจ่ายที่ออกเร็วด้วยเช่นกันนะในดวงชะตาของคุณ เลขอย่างหนึ่งชาวราศีตุลตนุมรณะให้ระวังในเรื่องของลมพัดลมเพนะอาจารย์ลืมบอกไปนะครับในช่วงที่ชาวราศีตุลคุณจะมีสัมผัสพิเศษเส้นลางสังหรณ์ติดต่อสื่อสารได้ นะครับเพราะมรณะไงนะคุณอาจจะฝันนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปคุณก็จำความฝันให้ดีนะครับให้พยายามติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดไว้หน่อยหรือเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์กับร้ายกายดีเป็นมงคลแล้วพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตาคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยคุณจะมีเซนส์ลางสังหรณ์รู้ล่วงหน้าก่อนนะครับของชาวลัคนาราศีตุลนะอันนี้อาจารย์เตือนไว้นิดนึงนะครับระวังหน่อยนะ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับดวงชะตาพระจันทร์จะดับในวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 เวลา 10:10 น.พระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีเมษในภพปัตตนิในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีในเรื่องของความรักคู่สัญญาคู่มิตรหุ้นส่วนอุปสรรคบ้างต้องระวังหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็พระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 เวลา 2:23 น.เพ็ญอยู่ที่ราศีพิจิกตำแหน่งเป็นนิจเป็นจันทร์หรู ดวงชะตาคุณพระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตามีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินการทองนะก็ขอให้ชาวราศีตุลประสบความสำเร็จเรื่องการเงิน นะครับโอเคอันนี้ต่อมานะครับว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างเพิ่มเติมนะครับอาจารย์ก็จะถามจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามจากเหล่ากงตีจูเอียะของอาจารย์นี่แหละ นะครับเหล่ากงตีจูเอียะนะดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับอากงก็ได้บอกมาบอกว่าชาวราศีตุลคุณจะมีอำนาจในการต่อรองเจรจานู่นนี่นั่นสัญญาเหนือที่สุดคุณจะมีอำนาจ นู่นนี่นั่นประสบความสำเร็จการเงินดีมากตลอดทั้งเดือนคุณจะมีโชคลาภมีเงินมีทองเข้ามาเดือนนี้คุณจะมีเงินเข้ามาทำให้คุณเนี่ยมีความสุขทางใจเงินเต็มกระเป๋าเลยนะครับมากมายประสบความสำเร็จนะแต่อากงก็บอกว่าให้คุณปล่อยวางไปบ้างอย่าไปรับรู้ในเรื่องข้อมูลข่าวสารต่างๆปัญหาเรื่องชาวบ้านหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เอาให้คุณคุ้มคิดให้ปล่อยวางไว้บ้างปิดตาข้างนึงนะครับอย่าไปอะไร มากมายในเรื่องของความรักนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลคุณจะมีอำนาจ ต่อรองด้านการงานสำเร็จการเงินมากมายมีความสุขนะครับโอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาของชาวราศีตุล นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Super Thanks ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ